สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DevMill วันนี้จะมาสอนเรื่องการใส่เสียงรอยเท้าเวลาเดินของตัวละคร NPC นะครับ โดย เวลาเดินเราจะได้ยินเสียงนะฮะ จากในคลิปเนี่ย NPC ของเรายังไม่มีเสียงรอยเท้านะครับ แล้วกด play NPC ก็จะเดินไปตามปกติ โดยที่ยังไม่มีเสียงรอยเท้าเวลาเดิน ทีนี้เราจะมาใส่เสียงเท้าที่เดินให้กับ NPC นะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เราเข้ามาที่ Edit นะครับ แล้วก็เลือก Plugin เมื่อกด Plugin ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า MetaSound อ่ะ MetaSound นี่นะครับ MetaSound ก็จะเห็นขึ้นอยู่โดยที่เราติ๊กถูกแล้ว หมายความว่าใน Unreal Engine ของเราเนี่ยใช้ MetaSound อยู่นะครับ แล้วก็ close ไปได้เลย หลังจากนั้นให้เราคลิกที่โอเค ใน Sound เนี่ย ผมเพิ่มเสียงเท้าเข้ามาแล้วนะฮะ ดังนี้ครับ จะเป็นเสียงรอยเท้าเดินนะฮะ เพราะฉะนั้น แล้วก็คลิกขวาเข้ามาที่ Audio นะครับ แล้วก็ Meta Sound Source เลือกที่ Meta Sound Source นะครับ ก็เป็นอ่ะผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อแล้วกัน เป็น New Meta Sound Source นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะฮะ พอดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราก็จะเจอ จะเจอ Output อยู่ สอง ตัวนะฮะ มี on finish กับ on on finish กับ out mono นะครับ ให้เราคลิกที่ output ตัวนี้นะครับ ลากคลิกซ้าย ลากหา wave play wave player ให้เราเลือกที่ mono นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ mono หนึ่งจุดศูนย์ mono แล้วก็ on finishes ออกที่ output นะครับ แล้วก็ output out mono ก็เป็นตัวนี้นะครับ out mono หลังจากนั้น pitch shift ให้เราคลิกซ้ายลากแล้วก็กดที่ random random นะครับ Random Float นะฮะให้เลือก Random Float ทีนี้เนี่ย การ Random Float มันจะเป็นการ <coughs> จะทำให้เสียงเสียงของรอยเท้าเนี่ย มันมีความหลากหลายขึ้น โดยโทนเสียงจะไม่ซ้ำกัน ให้เราคลิกที่ <coughs> min <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ถ้า min เนี่ย ติดลบ minor ก็คือเสียงก็จะทุ้ม เช่นลบสามสิบนะครับ ส่วน max เนี่ยเป็นหนึ่งอ่ะ ลอง play ดูนะครับ อ๋อ โอเค ไม่มีเสียงเพราะว่าผมลืม ตรงนี้ฮะ Web Asset เราต้องใส่ Footstep ที่เรา add ค่า Footstep มา อ่ะ กด play อีกรอบนึงครับ เห็นไหมฮะ โทนเสียงเวลาก้าวเดินจะ จะทุ้มนิดนึง ถ้าเราปรับลบ ถ้าเราปรับตรงนี้เป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ส่วนตัวนี้เป็นลบสาม อ่า เป็นสามสิบนะครับ เป็นค่าบวกเสียงที่ออกมาก็จะเป็นค่อนข้างแหลม เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นค่าที่ผมแนะนำก็คือสักลบสิบถึงหนึ่งก็พอนะครับ เสียงมันก็จะโอเค หลังจากนั้นก็เซฟครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่ เราก็ดูว่าตัว Blueprint NPC ของเราเนี่ย ใช้ Asset ของอะไรอยู่นะครับ ถ้าเราดูตรงนี้ฮะ Animation Mode ใช้ Asset ของ Quint Move Forward Walk Forward นะครับ เราก็มาคลิกหา Animation ของ Quint นะครับ ก็จะอยู่นี่ฮะ Animation Quint แล้วก็ดูว่า Move Walk Forward นะครับ Walk Forward คือตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเราให้เรา add footstep เข้าไปใน Animation ของ Quint นะครับ โดยการให้เราลากดูนะครับว่า เท้าเท้าขวาของควินนะครับ ลง แล้วตรงนี้ ให้เราคลิกขวา add notify นะครับ แล้วก็ play sound play sound ปุ๊บ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ฮะ ช่อง notify play sound ของเป็นอะไรฮะ เมื่อกี้ก็คือ อ่า meta sound เราตั้งชื่อว่า new new meta sound source นะฮะ เราก็ใช้ตัวนี้ เลื่อนต่อไป เห็นไหมฮะ เสียงได้ยินแล้ว ต่อไปก็เป็นเท้าซ้ายลงตรงนี้ แล้วก็เหมือนเดิม add notify play sound หรือ หรือตรงนี้เราจะ copy ก็ได้นะครับ Ctrl C นะครับ เท้าขวาอีกครั้ง Copy วางนะครับ เท้าซ้ายอีกครั้ง อ่า ก็ครบ ลอง play ดูนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ เสียงก็จะ เสียงการเดิน อ่า เรา stop นะครับ แล้วก็ save นะครับ save หลังจากนั้นเรามาดูนะฮะว่า NPC ของเรา เวลาเดินมีเสียงรอยเท้าหรือไม่นะครับ อ่า เห็นไหมฮะ NPC เดินก็จะมีเสียงรอยเท้าตามนี้นะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฮะ ยังไงก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วจะนำเสนอคลิปดีๆต่อไป ขอบคุณทุกคนครับ